สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการวาไรตี้สัตว์เลี้ยง Pet Lover by Jerhigh อีกเช่นเคยครับ แต่ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับว่าน้องจิ๊บวันนี้หายไปไหน เพราะตอนนี้น้องจิ๊บขออาสาเป็นหน่วยสอดแนมอยู่ครับ แต่จะไปสอดแนมเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตาม ห้ามพลาดเลยทีเดียวเชียว แต่คงไม่ได้นัดหนุ่มๆไว้ที่ไหนนะจ๊ะน้องจิ๊บ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะจะมีนัดกับผู้ชายในเครื่องแบบคุณผู้ชม ตื่นเต้นนะดูสิเห็นไหมแต่งหน้าดีที่สุดเท่าที่ถ่ายรายการมาเลยนะจะบอกให้ นะคะ ตอนนี้เราก็ขับรถมาแถวแถวพระรามสองนะคะ เดี๋ยวเราต้องถามทางแล้วแหละ เพราะว่าขนาดไปสยามจิ๊บยังขับหลงเลย <laughs> มาถึงพระรามสองได้ก็เก่งมากแล้ว ตรงนี้คือตรงไหนเนี่ย
พี่ตำรวจมาพอดีเลย วันนี้เข้ามา
พี่ตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวเราถามพี่ตำรวจไหมคะ เนาะ นั่นไง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ห้ามจอดนะครับป้ายขาวแดงห้ามจอดครับผม
อ้าวเหรอคะ
ครับผม
ขอโทษทีค่ะพอดีแบบกำลังหลงทางอะค่ะอ๋อไม่ทราบว่าพี่ตำรวจรู้จักพี่ดาบนิกรไหมคะ
อ๋อสวัสดีครับผมเองครับผม
อ๋อพี่เหรอคะ
ครับผมครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะกำลังจะโทรถามทางพอดีเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
ว่าอยู่ตรงไหน ตรงนี้ห้ามจอดเหรอะคะ
ครับผมห้ามจอดครับผม
อ้าวแล้วแล้วหรือถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกันยังไงดีคะจิ๊บจอดตรงไหนได้บ้างคะตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวเลื่อนไปข้างหน้าก็ได้ครับผม
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
Hang up the chick habit, hang it up, daddy, or you'll be alone in a quick.
เพิ่งสังเกตว่าพี่เขา มีข้าวของเยอะมากเลยนะคะ ไม่ไม่รู้ว่าคืออาจจะเป็นเวลากลับบ้านของแกก็ได้แกอาจจะซื้อกับข้าวกลับบ้านก็ได้เนาะ
ภารกิจที่น้องจิ๊บจะมาสอดแนมในวันนี้ ทราบมาว่า ดาบตำรวจนิกรใจดีมากๆเลยล่ะครับ หลังเลิกงานดาบตำรวจนิกร เขาจะนำอาหารไปให้สุนัขจรจัดทุกวันเลยล่ะครับ แต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ตามน้องจิ๊บไปกันเลยดีกว่า ฝากด้วยนะครับน้อง
ชูธงไทย ทั้งวิญญาณกายใจยอมให้ยอมพลี
เห็นนะมีกี่ตัวคะเนี่ย
มีห้าตัวครับผม
ปกติแล้วทุกวันเนี่ยพี่ดาบจะแวะให้อาหารสุนัขจรจัดมีกี่จุดนะคะ
หลายจุดน่ะบางทีก็เข้าไปซอยก็ใช้เวลานานนะเป็นชั่วโมงนะถ้าให้จริงเนี่ยมันใช้เวลาหกชั่วโมงเลยนะ
โอ้
ก็ก็หกโมงเย็นเนี่ยผมเลิกเที่ยงคืนน่ะ
แล้ว
มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันให้ไปเรื่อยอ่ะ
ผสมอะไรอะคะ
อ๋อมันตับครับผม
อันนี้เป็นตับบดทำมาเองเลยเหรอคะ
อ๋อก็ก็เราก็ซื้อไว้ฮะเราแช่เย็นไว้ ถ้าเราไม่หมด
อ๋อ
เราใช้ไม่หมดเราก็แช่เย็นไว้ ให้เขาคงสภาพไว้มันไม่ให้มันเน่าเสียอะไรเงี้ย
คือให้มีกลิ่นหน่อยๆอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าหมาเขาจะทานอาหารด้วยกลิ่นนะคะก็ไม่ให้มีกลิ่นตับบ้างเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็ใช้ทานยาเป็นเม็ดด้วยสมไปในตับอ่ะ
อืม
ให้เขากินเขาก็กินได้เขากินเข้าไปครับผม
ค่ะ
At the dark end of the street, that is where we always
แต่ละกลุ่มก็จะมีหัวหน้าของเขา
ต้องมีเทคนิคนะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าไปแล้วมีหัวหน้าแก๊งอย่างนี้ใช่ป่ะระวางกองใหม่ใช่ไหมก็จะตามไปกินเรียบเลย
อ่า อ่าเราเราเราต้องวาง
เห็นไหมแล้วตัวอื่นอดอ่ะ
เราต้องวางหลายๆกอง
เราต้องกันไว้
<laughs>
แล้วมันจะงับขาเราแทน
หมาทำให้หมดเนี่ยนกก็จะมากินถ้าว่าเราให้นกด้วยถ้าเกิดเขาถูกทำร้ายเนี่ยหรือเป็นโรคผิวหนังอะไรแล้วแต่นะ ผมก็จะไปตามสัตวแพทย์มาคือเขาก็ไม่ไม่คิดราคาแพงมากอ่ะ อย่างตัวหนึ่งอ่ะผมขอเขาว่าผมขอร้อยหนึ่งนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีตังค์หรอกถ้าเป็นแผลธรรมดาเป็นหนองเป็นอะไรเงี้ยเราให้หมอมาฉีดยาได้เลยฆ่าเชื้อแก้อักเสบอะไรพวกเนี้ยเอาหมอมาทำแผลอะไรให้ได้ครับผม
I know time is gonna take its toll. We have to pay for the love we stole. It's a sin and we know it's wrong. Oh, but our love keeps coming on strong.
สำหรับตอนแรกเลยที่เริ่มมาให้อาหารสุนัขเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหนคะ
อ๋อผมขี่รถไปในซอยพระรามสองยี่สิบแปดฮะ บริเวณโค้งวัดบางเทียนนอกอ่ะผมเห็นมีคนเขากำลังทำร้ายสุนัขแม่ลูกอยู่ ผมก็เลยเข้าไปสอบถามว่าตีมันทำไมเขาบอกว่าสุนัขเนี่ยจะไปกัดลูกเขาผมก็เลยถามว่ามันกัดยังเขาบอกว่ายังไม่ได้กัดเลยแต่ว่าจะจะทำร้ายถึงตายอย่างนี้ได้ยังไงบอกว่ามันไม่ยุติธรรมใช่ไหมสุนัขเขาก็รักลูกเราเองก็รักลูกใช่ไหมแต่เมื่อเขายังไม่ทำอะไรเราทำไมเราต้องไปทำเขางั้นพอดีบริเวณนั้นมันมีร้านขายข้าวแกงด้วย ตอนแรกผมก็เห็นมีปลาทูอยู่ตัวละห้าบาทผมก็เลยไปซื้อปลาทูแล้วก็ซื้อน่องไก่ปีกไก่อะไรเงี้ยให้สองแม่ลูกมันมีหมาตัวอื่นวิ่งมาขอกินด้วยมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้มันมีหลายจุดซึ่งเขารอความช่วยเหลือจากคนที่มีจิตใจเมตตาอะไรเงี้ย แต่ตั้งวันนั้นมาผมก็เลยให้ตรงจุดแรกนั้นแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ
We have to pay for the love
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ดาบช่วยสุนัขจรจัดมาแล้วนานหรือยังคะ
ย่างกับปีที่ห้าแล้วครับผม
เหนื่อยไหมคะดาบถามจริง
เหนื่อยครับ คือมีคนเขาพูดกับผมกันก่อนหน้านี้บอกว่าถ้าเราเข้ามาวงโคจรอะไรแบบนี้เราจะออกไปยากมันจะมีจิตผูกพันกันไง
ค่ะ
สุนัขสุนัขเนี่ยเขาจะจำเราได้แม้ทั้งเขานอนหลับ เขาจะผงกศีรษะขึ้นมาเลยถ้าเขาเห็นถ้ายินเสียงรถเราวิ่งผ่านเนี่ยแล้วเราไม่มีอะไรเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ดีเลยนะผมก็เอ้ยทำไมเราไปหนีเขาทำไมใช่ไหมเมื่อเขานอนเราเราตรงเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามีใครให้อีกหรือเปล่าหลังจากเราแล้วมีใครให้เขาหรือเปล่าหรือก่อนหน้านี้มีใครให้เขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ผมก็เอออย่าหนีเขาเลยเราต้องเตรียมมาให้พร้อมเตรียมข้าวเตรียมอะไรมาว่าจุดไหนตรงไหนมั่งประมาณกี่ตัวเราก็ให้เขาไงครับผม
ค่ะแล้วหลังจากที่ดาบเลิกงานเนี่ยค่ะปกติดาบจะเลิกงานประมาณกี่โมงคะ
แต่ผมเข้าเวรผัดเช้าเนี่ยหกโมงเย็นถึงสองโมงเย็นเนี่ยหลังจากสองโมงเย็นแล้วเนี่ยผมจะต้องไปเตรียมตัวผมซื้อข้าวมาหุงเองเราก็ซื้อข้าวสารเป็นกิโลเอาเขาก็ลดราคาให้วันหนึ่งผมใช้ประมาณเจ็ดกิโลแล้วก็ซื้อตับบ้างต้องมีไก่ย่างอะไรด้วยผมก็ซื้อมาให้ครับผม
ตอนนี้ปัญหาของสุนัขจรจัดมันมีเยอะมากๆเลย
ครับผมครับผม
แต่ว่าควรจะต้องทำไงดีคะ
บางทีเขาก็เจตนามาปล่อยบางทีมันก็พลัดหลงจากการจุดพลุจากวันลอยกระทงอะไรบ้างวันปีใหม่เนี่ยปัญหาสุนัขจรจัดเนี่ยต้องคอยดูแลเรื่องเรื่องว่าไม่ให้เขาเพิ่มประชากรเขานะมีกำลังพอเนี่ยเราก็ทวนเอาเอาเขาไปพาเขาไปทำหมัน
ที่ต่อไปพี่ดาบจะไปให้ที่ไหนคะ
อ๋อเนี่ยครับจะจะไปตรงไปเรื่อยๆครับผม
ตรงไปข้างหน้าคือโรงพยาบาลบางมด
โรงพยาบาลมดครับผมแล้วก็เป็นบิ๊กซีพระรามสองแล้วก็เป็นเซ็นทรัลพระรามสองครับผม
นะคะ
ครับผม
โอเค
เห็นทุกวันค่ะ แล้วแต่เวลาแกช่วงที่แกเลิกงานอ่ะแกเลิกงานแล้วแกช่วงไหนแกก็จะมาก็ดีนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีใครให้ข้าวหมาเนาะ ที่อยู่มันก็เป็นหมาจรจัดเยอะเขาก็ใจบุญเขาก็เอามาให้ เป็นกำลังใจให้แกที่แบบแกเป็นคนดีแกของสังคมงี้เนาะ
เดี๋ยวไปกับพี่เขาแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปที่จุดต่อไปกัน จากห่างจากตรงนี้ไปไกลไหมคะ
เอาประมาณสักสองร้อยเมตรเนี่ยฮะซ้ายมือเนี่ย
โอ้ยประสบการณ์ชีวิตอะซ้อนท้ายพี่ตำรวจสักครั้งในชีวิต
นั่งได้อะครับ
โทษนะคะ
นั่งแบบไพ่นั่งแบบผู้หญิงก็ได้นั่ง
นั่งแบบผู้หญิงก็พอ
ไม่ทันแล้ว บ้านปิดให้ไม่ได้หมาตรงนี้โชคไม่ดีอดกินเราเลยต้องไปสอนอต่อใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
ไปเจอที่สอนอก็ได้ค่ะ
ครับผม